เรตติ้งไม่ดีแล้วก็เนื้อก็มาแปะตรงนู้นแล้วก็หมูก็มาตรงนี้หมูเอาที่มันเป็นเนี่ยเขาเรียกอะไรเบคอนน่ะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มมา หมูมาที่เป็นเบคอนน่ะลูกมาแปะตรงนี้ เวลาหนูถ่ายถ้าเรือทรายอย่าถ่ายนะลูกเดี๋ยวโดนบล็อก อ่ะ ใส่เลย อ๋อตัดให้เลยน่ารักมาก ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไป อ่ะเริ่มเลยเดี๋ยวฟ้ามืดแม่ถ่ายไม่ทัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดเขาบอกว่าเปิดมา6 ปีแล้วเมื่อประมาณ6 ปีก่อน 2560 แม่มายิ่งใหญ่มากที่นี่เจ้าของเขาเมื่อกี้เปิดกระจกมาอยู่ตรงนี้ริมน้ำหมูกระทะที่ดินตรงนี้ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยหลายร้อยล้านเพราะว่าติดแม่น้ำเจ้าพระยา คือ สมเด็จพระปิ่นเกล้าคุณผู้ชมเห็นไหมคะแล้วก็ เป็น ที่แบบวิวสวยมากๆสวยที่สุดในประเทศไทยเลยแล้วก็ที่นี่เขาเป็นร้านอาหาร หัวเท่าไหร่นะลูก
338 บาท
รวมน้ำหรือเปล่า
น้ำ
338 บาทมีแมงดาด้วยโอ้โห อันนี้เขาเรียกหอยหวานอันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะลูกหอยอะไร
หอยเชลล์
หอยเชลล์คุณผู้ชมปูม้าก็มีกุ้งก็มี อันนี้นึ่งมาแล้วไปเรียกเด็กมาช่วยแกะเร็วแม่ไลฟ์สดทำไม่ทันเร็วๆมาช่วยแกะลูกรักอย่ายืน แกะใส่จานมาเอามา เอาที่หนีบมาที่หนีบมาลูกรัก <laughs> จะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ ช่วยหน่อยจะช่วยย่างหน่อยสิลูกรัก ตรงนั้นเนื้ออันนี้หมูคุณผู้ชมริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดที่ดินอันนี้หลายร้อยล้านนะนี่คุณนาย ที่ดินคุณนายหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
ลูกน้องค่ะ
เหรอแล้วพี่ มาอยู่ตรงนี้ทำเลสวยมากเลยนะทำเลแบบว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดขายหัวละเท่าไหร่จ๊ะ
299ค่ะบวกรีฟิลน้ำ39 บาท
299มีจำกัดเวลาไหม
ค่ะเวลา
ไม่จำกัดเวลาแล้วอาหารเขาเมื่อกี้ดิฉันเห็นโต๊ะนั้นมีคอหมูย่างด้วยเหรอ
มีค่ะ
โอ้โหแล้วจะเอากำไรจากตรงไหนเนี่ย
ก็เฉลี่ยกันไป
คือแบบมีความสุขมีความสุขที่ได้ให้บริการกับประชาชนเห็นคนมากินเยอะแยะแล้วที่นี่เขาไปตักกุ้งเองได้ด้วยใช่ไหมพี่คือเขา
ค่ะบริการตัวเอง
เป็นกุ้งแบบสดๆว่ายว่ายว่ายอยู่แล้วเราก็ไปตักเองแล้วก็มีที่น็อกให้ด้วย
ใช่ค่ะ
พนักงานเขาน็อกให้ด้วยนี่มีเนยให้ด้วยนะเนี่ย
อันนี้ใส่เนยใส่อันนี้ลูกใส่เนื้ออันนี้หมู
<laughs> นี่เอาเนื้อใส่ลงไปเนื้อเขาจะมีอย่างเดียวแต่ว่าซีฟู้ดจะมีทั้งกุ้งมีทั้งหอยนี่คือหอยเชลล์ใช่ไหมพี่
หอยเชลล์ใช่ค่ะหอยเชลล์
ยังเป็นน้ำแข็งอยู่สดสดมากๆเลยนี่หมูมาทางนี้ลูก <laughs> อันลูกน้องฉันเป็นอิสลามเขาไม่กินหมู ก็เลยต้องแยกกระทะให้เขาไม่งั้นก็กินไม่ได้ อันนี้คือปูม้านึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็อาหารยังมีอีกเยอะกุ้งอบวุ้นเส้นก็มีเห็นคนไปตักมาไก่ซอส
ใช่ค่ะ
คือแบบที่นี่อ่ะเขาทำแบบยิ่งใหญ่กว่าโรงแรมชั้นหนึ่งเลยอ่ะพี่
มีหมุนเวียนออกมาเรื่อยๆ
เหรอแล้วทำแล้วถามจริงๆมีกำไรไหม
จะต้องมี
<laughs> แต่ว่ามีน้อยหน่อยแต่ว่ามีความสุขมีความสุขที่โต๊ะในนี้ทั้งหมดถึง100โต๊ะไหม
ตอนนี้อยู่ประมาณ100
100โต๊ะคุณผู้ชมมาได้ริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดอยู่ตรงนี้ใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
ใช่ค่ะ
ทางมายังไงบอกคุณผู้ชมเผื่อเขาอยากมาเข้าไปใน Facebook พิมพ์เลยไหม
ใช่ค่ะ
ริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ด
ใช่ค่ะปักหมุดมาได้เลย
แล้วเข้าไป GPS พิมพ์เขาพามาถึงนี่เลยใช่ไหมพี่
ใช่
มาได้นะคุณผู้ชมบรรยากาศแล้วจอดรถตรงไหนเนี่ย
จอดแถวมีด้านหลังร้านมีรถมีที่จอดรถให้ค่ะ
มีที่จอดรถคุณผู้ชมมาเลย200เท่าไหร่นะ
299ค่ะ
เอาตีเป็น300ง่ายๆคือ300บาทแต่มีน้ำ refill
ใช่น้ำ refill 39 บาท
น้ำ refill 39 บาทแต่น้ำเขามีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะแบบไม่อั้นเลยนะคุณผู้ชมแล้วอาหารเขาเนี่ยแมงดานี่ถ้าไปซื้อข้างนอกตัวหนึ่งหลายตังค์นะ เนี่ยแล้วเวลาเรากินทำยังไงอ่ะพี่มีพิษหรือเปล่า
มันจะมีเครื่องยำค่ะ อันนี้ก็คือว่ามาอุ่นร้อนแล้วเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องยำมีมะม่วง มีของแดง
อ๋อ
มี
จัดการให้เลยเนาะโอ้โหเพราะว่าปกติเนี่ยไปกินยำแมงดาเนาะแถวข้างนอกเนี่ยไอชุดหนึ่งเขาก็มีขายหลายร้อยเลยนะคุณพี่แต่อันนี้แบบแค่วิวเนี่ยวิวต้องว่าไม่ใช่หลักล้านแล้วนะวิวนี่เขาต้องเรียกว่าเป็นพันล้านแล้วเนาะคุณพี่เนาะแล้วก็บรรยากาศเห็นบอกมีโรงแรมให้เช่าด้วยเหรอคุณพี่
ซอสพริกใช่ ตอนนี้มีค่ะแต่ยังไม่ได้เปิดนะคะ
อ๋อยังไม่ได้เปิดจ้ะ
ยังไม่ได้เปิด
คือว่าเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดนี่ให้คุณผู้ชมดูเมนูเขาอันนี้คืออะไรคะคุณพี่คะ
จะเปิดเร็วๆนี้ ข้าวหมู
คอหมูย่างเขาย่างมานี่แบบเกรดพรีเมียมเลยนะมีติดมันด้วยนะโอ้โหสุดๆเลยอันนี้สุกหรือยังไม่สุก
ยังไม่สุกค่ะ
อันนี้คือหอยหลอด
ใช่
หอยหลอดนี่แพงนะคุณผู้ชมคุณแม่ไปกินหอยหลอดผัดฉ่าจานหนึ่ง350นะที่ร้านอาหารทะเลแต่ที่นี่คุณผู้ชมมาได้กินเลยแล้วก็นี่หอยแมงภู่สุดๆเลยนี่ทำด้วยหัวใจใช่ไหมพี่ ไหนถาดนี่อะไรโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิหยิบส่งให้คุณแม่
เป็นปลาหมึกค่ะ
ส่งมาให้พี่เขาช่วยก็ได้พี่ผู้หญิงช่วยหน่อย
เป็นปลาหมึกอันนี้เป็นสามชั้นสไลด์
แล้วก็อันนี้ก็คือ สามชั้นสไลด์นะคะคุณผู้ชม
เบคอนค่ะ
เป็นเบคอนอันนี้ย่างเกรียมๆจะอร่อยมากไหนน้ำจิ้มมาโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิ เด็กตักน้ำจิ้มมาจะได้โชว์คุณผู้ชมอันนี้คือปูม้านึ่งนะคุณผู้ชม ปูม้านึ่งที่เขาแกะให้เนี่ยออกมาอย่างนี้เลยคือแบบว่ามีเมนูที่แบบว่าคุณผู้ชมสามารถที่แบบสำเร็จรูปแล้วเนี่ยเห็นมีคนไปตัก
มีส้มตำมียำค่ะ
มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยมีส้มตำมียำเลยนะคือมันบรรยากาศตรงนั้นดีมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราขอถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฟ้ามืดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บบรรยากาศข้างในให้คุณพี่เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้เราเอาบรรยากาศตรงนี้ที่มันสวยๆก่อนนะขอน้ำจิ้มมาโชว์คุณผู้ชมหน่อยคือถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากกินแบบย่างเนยก็เป็นอันนี้เอาเนยมาใส่ตรงนี้แล้วก็เนื้อใส่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้าน้ำจิ้มมาอย่างจ้าที่รักน้ำจิ้ม <laughs> เอาสุกๆนะเอาออกไปก่อนจะได้ย่างอย่างอื่นให้คุณผู้ชมดูเนี่ยอยากเอาหอยหลอดเนี่ยใส่ลงไปเลย มาใส่ทีละตัวมันไม่ใช่สไตล์แม่ลีแม่มันเสียเวลา <laughs> นี่ เอาออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะได้ย่างอย่างอื่นให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวฟ้ามืดย่างไม่ทัน นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้หอย เชลล์ หอยเชลล์เขาสดมากนะคุณผู้ชมมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเอาออกไปก่อนจะได้ย่างอย่างอื่นให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวคุณผู้ชมว่ามีแต่ น้ำจิ้มมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรคะคุณพี่ค่ะ
สุกี้ค่ะอันนั้นเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
คือแบบว่าคุณผู้ชมก็สามารถใส่ผักใส่วุ้นเส้นอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยนะ
นี่เป็นชีสค่ะ
นี่คือชีสแล้วเวลา309 299บวก refill 39ชีสนี่ต้องจ่ายตังค์ไหม
ไม่ต้องใส่ค่ะ
โอ้โหฟรีทุกอย่างคุณผู้ชมไม่จำกัดเวลาด้วยแล้วก็แบบว่าไม่มีบวก VAT อีก7ไม่มีนะ
ค่ะ
บวกค่า service ไหม
ไม่มีค่ะ
เพราะว่าฉันไปรีวิวแล้วบางที่มันบวกแล้วลูกเพจฉันมาด่าฉันไง
ไม่มี
บอกว่าแม่หนูไปเนี่ยโดนค่า service ค่า VAT 7% เนี่ยหลายหลายตังเลยแต่นี่ไม่เลยนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เทลงไปเลยเธอเทลงไปเลยจ้ะเธอ นะอันนี้คอหมูย่างค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ใส่ลงไปเลยนี่อ่ะหอยนี่ก็เทลงไปเลยจ้ะเธอ เทลงไปเลยค่ะแล้วก็เอาเนยมาใส่นี่จ้ะเธอนี่เธอ เนยใส่เอาเนื้อใส่ลงไปเร็วๆลูกเพจฉันรอดูอยู่เนื้อเนี่ยแบลงไป <laughs> นี่อันนี้เดี๋ยวพอมันสุกแล้วเราก็ไปอาจารย์ใหม่ลูกรักจานนี้สกปรกแล้ว เอาออกไป ปลาหมึกมาเทแม่งลงไปเลยเสียเวลาฟ้าจะมืดแล้ว นี่เทลงไปเลยใส่โปะโปะโปะ ให้คุณผู้ชมดูไงว่ามันมีอะไรบ้างนะ หมูต้องสุกนะลูกอันนี้เอาเกียมๆเพราะคุณแม่ชอบกินเกียมๆนะน้ำจิ้มเขาดูแซ่บมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ซีฟู้ด อันนี้ก็เป็น สุกี้ นี่แล้วก็อันนี้ก็คือคอหมูย่างแล้วมีข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวกินกับคอหมูย่าง <laughs> ไม่มีนะคะอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา Slim Drink เลมอนเบอร์รี่กล่องละ500ไม่ขายเราขาย205กล่อง 1,000 ส่งฟรีนะคะ โทรมาได้ 04622 หรือไลน์มาก็ได้นะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang เราขายถูกที่สุดในประเทศไทย คนอื่นใส่ 5 ซอง เราใส่ 10 ซอง คนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลนะคะ คุณผู้ชมค่ะเราขายส่งค่ะ แล้วก็อร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนะคะ ลงทุน 2,000 ขายหมดได้ 6,000 มีอย.กล่องละ 500 ไม่ขายขาย 205 กล่อง 1,000 ส่งฟรี 12 กล่อง 2,000 ส่งฟรี กินก่อนอาหารจะดักจับไขมันกินหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญช่วยในการขับถ่ายนะคะ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้โทรมาเลยค่ะ 0816304622 เอาสุกๆไหมลูก อันเนี้ยที่จะให้หนูกินเนี่ยเอาจานใหม่ใส่นะลูกเอาที่มีเลือดอะไรไม่ใส่นะ จานใหม่สะอาดใส่ที่สุกแล้วอ่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็ชีสนี้มันต้องทำยังไงอ่ะ ทำให้แม่หน่อยสิ ใส่กระหอยใช่ไหมลูกใส่หน่อยสิเอาน้ำออกก่อนไหม นี่มีคนสวยๆหล่อๆมาช่วยนะคะคุณผู้ชมอันนี้สลิมลิงเฟปปูชิโน่ค่ะกล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170เราขายส่งนะคะขายถูกที่สุดในประเทศไทยกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่งมี15กรัมนะคะเป็นกาแฟกลิ่นส้มยูสุรับประทานก่อนอาหารจะดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญช่วยในการขับถ่ายไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะคะกล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยดื่มก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงจะปรุงยุบดีท็อกล้างลำไส้คุณผู้ชมซื้อ 2,000 นะคะ12กล่อง122ดื่มนะคะ1เดือนน้ำหนักลด10กิโลกรัมค่ะนะคะส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่คือสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องละ500ไม่ขายขาย304กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะอันนี้นะคะดื่มก่อนอาหารจะดักจับไขมันดื่มหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญนะคะแล้วก็คุมหิวอิ่มนานนะคะ8ชั่วโมงอร่อยมากๆมีแต่สารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมีสารสกัดจากกระบองเพชรช่วยลดความอ้วนสารสกัดจากโกจิเบอรี่ทำให้ผิวสวยซึ่งมีวิตามินซีมากกว่าส้ม500เท่าแล้วก็มีสารสกัดจากผงคาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับมีวิตามิน B1 B6 มีผงข้าวกล้องคั่วผงข้าวกล้องหอมแดงงอกนะคะมีผงโกโก้ผงข้าวโอ๊ตแล้วก็โปรตีนจากถั่วลันเตานะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานและความดันกินดีมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาควบคุมความหิวเอามา เทน้ำใส่แก้วมานิดนึงแม่จะมาชงคอนเทนต์นิดนึงนะ
เทน้ำใส่แก้วน้ำ
นิดเดียวพอลูกรัก
ใส่น้ำแข็งไหมคะ
ไม่ใส่แม่จะชนเอาช้อนมาชงช้อนอันนึงมาให้แม่ชง
แข็งไม่เอาหรือไม่เอาน้ำแข็ง
บอกเอาน้ำแข็งเด้อนิดเดียวพอเด้อพอแล้วเด้อ
ไม่เอาน้ำแข็งนิดเดียว
แม่จะมาชงคอนเทนต์แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่แก้วมา3แก้วไม่ได้น้ำแม่จะมาชงอันนี้
เอาแก้วน้ำมาอีกสามแก้ว
ไอ
แถวแก้วน้ำมา
เอาแก้วเปล่ามีอีกไหมมาใบน้ำมันเยอะไปลูก เอาช้อนมา คุณผู้ชมเจ้าขาตัวนี้เนี่ยมันจะดีมากมันจะช่วยดักจับไขมันนะคะดีท็อกล้างลำไส้ค่ะ คุณแม่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องไปรีวิวบางทีเป็น10ที่กินทีแบบเยอะมากถ้าไม่มีตัวช่วยคุณแม่อาจจะน้ำหนักถึง200กิโลนะคะแต่ว่าเพราะว่าคุณแม่มีตัวช่วยอายุ64แล้วก็กินอะไรก็กินได้หมดทั้งของทอดของปิ้งย่างอะไรเพราะเรามีตัวช่วยตัวนี้ก็คือ Slim Drink Fiber ดีท็อกล้างลำไส้รับประทานนะคะดื่มก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมง ไม่เอาไม่ใส่น้ำแข็งนะ มานี่เอาแก้วเปล่ามาน้ำมันเยอะไป ช้อนเอาตะเกียบมาก็ได้ให้แม่คน มา น้ำมันเยอะไป อ่ะมาตะเกียบมาคนก็ได้ คุณผู้ชมค่ะเราก็เทอันนี้ลงไปนะคะเทอันนี้ลงไปเลยค่ะ Slim Drink Fiber กล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมนะคะดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ รับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงมันจะดีท็อกนะคะล้างลำไส้เรารับประทานอะไรลงไปมันก็จะออกมาหมดเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะซื้อนะคะเราขายดีมากตัวนี้ขายเป็นล้านล้านกล่องเราผลิตละ2แล้วนะคะชงกับน้ำธรรมดานี่ค่ะถ้าเป็นขวดแบบพลาสติกเราก็เขย่าเช็ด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 แต่ไม่มีเราก็ชงอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกจะเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเลยว่าจะใส่เอาแก้วใส่น้ำแข็งมาให้แม่3แก้วลูก แก้วใส่น้ำแข็งมา3แก้วไม่ต้องใส่น้ำ แก้วใส่น้ำแข็งมาลูกรัก นี่ค่ะหรือจะดื่มอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาคุณผู้ชมดื่มนะคะ1เดือน10กล่อง12กล่อง 2,000 คือ590เราไม่ขายเราขายเพียงแค่205กล่องเอาน้ำแข็งใส่แก้วมา5กล่อง 1,000 12กล่อง 2,000 ตกกล่อง170คุณผู้ชมลงทุนแค่ 2,000 ขายหมดได้ 6,000 นะคะได้กำไร 4,000 เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ 100,000 คนเราส่งออกไปทั่วโลกเราผลิตมาล้านกว่ากล่องขายหมดแล้วตอนนี้ผลิตล็อต2แล้วนะคะมีอย.นะคะอันนี้เป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะนี่ค่ะมาเอามานี่ลูกหลัก นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งกินแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูสิคะสีสันน่ารับประทานส่งแก้วมาสีสันน่ารับประทานสุดๆเป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่อันนี้เก็บไป ตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ Slim Drink Fiber สนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาได้เลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี 12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170 เราขายส่งค่ะคุณผู้ชมซื้อจากเราไปขายเลยตัวนี้ขายดีมากๆลูกค้า เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนนะคะส่งออกไปทั่วโลกเราผลิตออกมาล้านกว่ากล่องหมดแล้วนี่ผลิตล็อต2แล้วนะคะมีอย.ราคา500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะดื่มก่อนนอน8ชั่วโมงมันจะดีท็อกล้างลำไส้มันจะขับถ่ายออกมาหมดเลยนะคะทำให้พุงเรายุบนะคะแล้วรับประทานแค่1เดือนติดต่อกันนะคะ12กล่อง 2,000 น้ำหนักลด10กิโลโดยที่ไม่ต้องไปดูดไขมันไม่ต้องไปผ่าตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารเนี่ยกินหมูกระทะกินปิ้งย่างอะไรก็กินได้ทุกอย่างเลยแต่เรามีตัวช่วยค่ะคุณผู้ชมนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะส่วนอันนี้คือสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่นะคะกาแฟผสมส้มยูสุ500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานนะคะแล้วเราเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานค่ะส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่ดื่มระหว่างวันสดชื่นบ้างดื่มก่อนอาหารจะดักจับไขมันดื่มหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญนะคะช่วยในการขับถ่ายค่ะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะตกกล่องละ170 บาทเราขายส่งขายถูกที่สุดในประเทศไทยคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อค่ะส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายขาย300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีขายถูกที่สุดในประเทศไทยคนส่วนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งมีแต่สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีอย.นะคะซื้อไปขายเราขายส่งค่ะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศโทรมาเลยนะคะ 081-630-4622 หรือไลน์มาค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang แล้วก็มาที่นี่เลยริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดน้ำจิ้มโอ้โหเห็นแล้วน้ำลายสออันนี้คอหมูย่างนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะชิมเขามีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนี่ค่ะ คุณผู้ชม อร่อยมาก ไอ้ที่มันเอาเกรียมๆนะลูกน้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บมากคุณผู้ชม อันนี้เป็นเนื้อนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เป็นเนื้อ เดี๋ยวจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดูนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แบบว่าคุณผู้ชมแบบว่า แซ่บมากอ่ะอันนี้เป็นหมูนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองกินกับน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากเลยอร่อยมาก อันนี้คุณผู้ชมเจ้าขาเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้ เยี่ยมพี่เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อร่อยมาก เปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งทุกวัน
บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่ง299
บอกรีวิวน้ำ39ค่ะไม่จำกัดเวลาค่ะ
ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัด เวลาแล้วก็กินไม่อั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาเขาไปตรวจลายตรงนู้นหน่อยลายอาหารมีอะไรแม่เดินไม่ไหวขาเป็นรองช้ำและเส้นเอ็นหัวเข่ามันขาด พาไปตรวจเลย แม่ น้ำเติม มาเติม ปิดเลย